สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่พัทลุงนะครับน้องเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็หมอนัดผ่าตัดแล้วนะครับ แต่ ผมแนะนำให้มาใช้ทางเลือกของเราก็คือเห็ดหลินจือแดงสกัดเย็น100%ก่อนหน้านี้ น้องนงเยามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็คือเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ แล้วก็เครียดมากใช่ไหมลูกใช่นอนไม่หลับมาหลายคืนนะครับก็ไม่มีใครรู้นอกจากลูกสองคน
ใช่
ทำไปทำมายังไงถึงได้เอาเห็ดหลินจือไปกินนะครับ
มาเจอนาแซ่ค่ะ
เจอผมนะครับนาแซ่นี่คือเจอผมนะครับ
แต่นาแซ่ก็ทักว่าเออทำไมหน้าตาอยู่จะ มีอะไรหน้าคล้ำ
หลังจากนั้นก็ไปหาผมที่บ้านนะครับ แล้วก็แนะนำว่ามันมีทางเลือกก็คือว่าให้หลานเนี่ยเลือกเอาระหว่างที่ว่าไปผ่าตัดเต้านมออกกับกินเห็ดหลินจือของดีเอ็นเรานะครับ ผมก็เลยโทรหาพี่หมอเยา ซึ่งท่านก็โทรมาให้กำลังใจน้องเยานะครับ แล้วก็น้องก็ตัดสินใจที่จะ เอาเห็ดหลินจือมาเป็นทางเลือกใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
ใช่กินไปกี่วันครับตอนนั้นหลาน
กินไป7 วันก็ คลำคลำดูก็ไม่มีก้อนเนื้อก้อน
กินไป7 วัน
จ้ะ
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็พาไปตรวจที่แลบที่พัทลุงนะครับปรากฏว่าผลออกมาก็คือ ร่างกายเป็นปกติไม่มีเชื้อมะเร็งนะครับ กินต่อไปอีก6 เดือนนะลูกนะ
ค่ะ
กินไปอีก6 เดือนนะครับเพื่อที่จะไป ในเรื่องของการรักษาแล้วทีนี้นะลูกนะ
จ้ะจ้ะ
ในเรื่องของการรักษาหลังจากที่เรากินต่อไปอีก6 เดือนแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะทำตามขั้นตอนในการกินเห็ดหลินจือนะครับ เพราะว่าในเคสเนี่ยมันเป็นเคสที่ว่า เชื้อร้ายแรงมากนะลูกนะ เป็นมะเร็งครับผมแนะนำว่านี่คือทางเลือกเห็ดหลินจือแดง 100%สามารถที่จะไปแนะนำญาติพี่น้องหรือผู้ที่ท่านรักเพื่อที่จะให้เหมือนกับน้องเยานะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องไปนอนทรมานโดยการฉีดสารเคมีใช่ไหมลูก
ค่ะสบายแล้วค่ะสบายใจสบายใจแล้วไม่เครียดแล้วค่ะ
สบายแล้วนะครับดูนะครับ สบายใจไม่เครียดแล้วนะครับ ขอบคุณมากลูกนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
น้องกินไปแล้วท่านเชื่อไหมครับว่าตัวนี้ เชื้อมะเร็งไม่มีนะครับ หลังจากที่ไปตรวจที่แลบแล้ว เพราะฉะนั้นให้ เกิดความมั่นใจได้เลยนะครับว่า เห็ดหลินจือสกัดเย็น 100% ของบริษัทดีเอ็นของเราสุดยอด